Health Connect ในวันนี้นะคะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรสร้างความสุขค่ะ ทั้งผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนนะคะ หลักสูตรก่อการครูแพทย์ค่ะ สถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพกับทางชมรมก่อการครูแพทย์ทำหลักสูตรนี้ขึ้นนะคะ เพื่อจะให้ครูแพทย์เนี่ยค่ะเป็นคนสอนที่มีความสุข และในอนาคตก็ลดจำนวนนักศึกษาแพทย์ที่ป่วยเป็นซึมเศร้าด้วยค่ะ หลักสูตรที่เกิดจากความปรารถนาดีจากครูแพทย์สู่ครูแพทย์ ส่งต่อยังนักศึกษาแพทย์ผู้ป่วยและไปได้ไกลถึงสังคมประเทศชาติ สถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพสสส ร่วมกับชมรมก่อการครูแพทย์ สร้างหลักสูตรก่อการครูแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับผู้สอนในการส่งต่อความรู้ไปพร้อมๆกับการศึกษาตัวเอง และสร้างความสุขให้กับทุกฝ่าย
หลักสูตรนี้เน้นเบื้องต้นที่ Change Agent ก็คือครูแพทย์ที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในระบบการบริการในระบบการเรียนการสอน แต่สุดท้าย outcome ที่จะเกิดขึ้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นคือทำให้แพทย์นักศึกษาแพทย์ แล้วก็ผู้รับบริการเนี่ยมีความสุขมากขึ้น เราเชื่อว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยระบบสุขภาพเนี่ยการบริการนะคุณภาพการบริการและคุณภาพชีวิตของบุคลากรเนี่ยน่าจะดีขึ้น เราต้องการเห็นความยั่งยืนนะนะฉะนั้นต้องมันต้องจัดตั้งระบบให้มี critical mass ให้มีจำนวนคนระดับหนึ่ง มีผู้ก่อการมีผู้ร่วมคิดระดับหนึ่ง แล้วไปขับเคลื่อนกันต่อในแต่ละโรงเรียนแพทย์ในเชิงนโยบายในเชิงระบบต่างๆเนี่ยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เห็นความสำคัญของการเรียนการสอนที่เน้นความเป็นมนุษย์เน้นด้านอื่นด้วยไม่ใช่เน้นเน้นเฉพาะไม่ใช่เน้นเฉพาะด้านความรู้อย่างเดียวนะเน้นเรื่องจิตใจเน้นเรื่องการทักษะอื่นๆที่สำคัญในการสำคัญในการใช้ชีวิตในการเป็นครูในการเป็นแพทย์ ระยะแรกอาจจะเป็นครั้งแรกที่เราทดลองอาจจำนวนจำกัดนิดนึงประมาณหลักสูตรละ สามสิบ คนนะอาจจะบวกลบได้เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลักสูตรนี้นะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่บุคลากรซึ่งเป็นครูแพทย์นะคะ รวมทั้งบุคลากรในแวดวงทางการแพทย์อื่นๆนะคะ สามารถที่จะเข้าเรียนได้ค่ะสำคัญเลยนะคะก็คือการส่งต่อเพื่อที่จะให้คนที่เป็นครูแพทย์เนี่ยค่ะได้รู้จักตัวเอง แล้วก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องอื่นค่ะ
เนื้อหาของหลักสูตรมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงตัวผู้สอนหรือครูแพทย์ โดยใช้กระบวนการศึกษาและรู้จักตัวเอง จากนั้นแต่ละคนจึงพัฒนาเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่ลงตัวกับผู้เรียนและผู้สอน
Pain point เป็นจากระบบ เป็นจากภาระงานที่มากขึ้น เป็นจากการที่เราไม่รู้จักตนเอง หลายอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพยายามสร้างหลักสูตรขึ้นมาทำยังไงให้ครูแพทย์รู้จักตนเองมากขึ้น แล้วก็สามารถที่เป็น ครูแพทย์ที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนแพทย์ในเรื่องของความสุขท่ามกลางปัญหาที่มีอยู่ตั้งแต่ปี หกสาม ยุคโควิด เราก็มีการพูดคุยกันทางออนไลน์ไปถึงครูแพทย์หลาย ๆ ท่าน ว่าการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเราทำอะไรบ้าง แล้วก็เราทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิหลาย ๆ ท่าน มีการสัมภาษณ์ครูแพทย์หลาย ๆ สถาบันนะครับ ที่นำเอาการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปใช้ ก็ส่งผลดีครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะมาทำ onsite
เนื้อหามีทั้งหมด ห้า หน่วย คือการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง ตลาดวิชา Learning Design Training for Trainer และ In-house
โมดูลแรกนี่เป็น basic นะครับ การเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง โมดูลที่สองเป็นตลาดวิชา เช่น การเรียนรู้เพื่อที่จะเอาชนะความเครียดได้อย่างไร การสื่อสารอย่างที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้ป่วย โมดูลที่สามก็เป็นเรื่องของ learning design ก็คือเราจะดีไซน์การเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสถาบันของเราได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อันที่สี่คือ ที โอ ที Training for the Trainer นะครับ อันที่ห้าก็คือเป็น in-house ก็คือเราสามารถ ที่จะยกทีมกันไปในสถาบัน ของท่านได้เลยนะครับ ก็เราก็จะดีไซน์ตามบริบทที่ท่านเป็นนะครับ เป็น tailor made นะครับ เราอยากจะให้ transformative learning หรือว่าการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ขยายไปให้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม
ครูแพทย์ท่านหนึ่งเห็นด้วยว่าหลักสูตรนี้น่าจะทำให้ครูแพทย์เข้าใจนักศึกษามากขึ้น และน่าจะทำให้การสอนมีความสุข
ในชีวิตจริงนี่เด็กๆนักศึกษา ซึ่งอยู่ในภาคเอกชนเนี่ย
อืม
ถ้าเปรียบกับภาครัฐที่อย่างอาจารย์เคยผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเปราะบางกว่า มีความรู้สึกไม่ค่อยอดทน
อืม
แล้วก็ มีภาวะของความซึมเศร้าเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยังโชคดีที่เด็กหลายคนก็เดินเข้ามาหาแล้วก็มาปรึกษา
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้สำหรับที่ก่อการครูแพทย์อันนี้ เอ่อน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ครูแพทย์หลายคน
ค่ะ
ที่บางครั้งอาจจะ เอ่อไม่เข้าใจเด็ก ถ้าเผื่อว่าได้ผ่านการอบรมความเข้าใจ แล้วก็เหมือนกับอยากสอนยังมีความสุข แล้วก็นักศึกษาก็มีความสุขด้วย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้
อืม
นักศึกษามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ
หลักสูตรก่อการครูแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยพัฒนาศักยภาพโดยกระบวนการ Transformative Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม รู้จักจัดการอารมณ์ มีทักษะการสังเกตผู้เรียน ลดความเครียดต้นเหตุภาวะหมดไฟในการทำงานและโรคซึมเศร้าในนักศึกษาแพทย์ หลักสูตรนี้นะคะ ครูแพทย์ผู้สอนจะได้รู้จักตัวเองค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเข้าใจนักศึกษาด้วย จะช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นภาวะหมดไฟในการเรียนในการทำงานของนักศึกษาแพทย์ได้เป็นอย่างดี หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับหลักสูตรดีๆแบบนี้นะคะ กับ Health Connect ค่ะ